ที่ผู้ปกครองเขาอะกินนอกกินในกัน กินแล้วก็หนีเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้ ประชาชนไม่มีสิทธิ์มีเสียง มันก็เลยเป็นประเทศที่ยากจนอยู่อย่างนั้นนะจ๊ะ นี่อ้าวเราพาดูวิวหลักล้านค่ะ วันนี้พาไปดูที่ในเมืองมาแล้วนะจ๊ะเมื่อเช้านี้เปิดสร้างรายได้พูดผิด เปิดได้จ้ะเราเปิดไปที่ตรงช่วงช่องที่ เราก็พอตั้งหน้าจอเสร็จใช่ไหมให้ดูข้างล่าง พอเราตั้งชื่อเรื่องเสร็จปุ๊บดูข้างล่าง แล้วเราก็ กดไปที่ตั้งค่าสูงสุด แล้วมันจะขึ้น เป็นจอเป็นให้เราเลื่อน เอามือเอานิ้วจิ้มอ่ะจิ้มปุ่มแล้วก็เลื่อนไปข้างซ้ายไปข้างขวาจ้ะ พอเลื่อนข้างขวาแล้วก็แค่นั้นเองก็คือเปิดสร้างรายได้ เสร็จแล้วเราก็กดกลับแล้วก็มากดหน้าถัดไป ก็จบเป็นนั้นว่า เราก็สามารถออนไลน์ได้นะคะ Thank you very much. Thank you everyone. Thank you for watching my channel. Today I show you at in outdoor very good ค่ะ ใช่วิดีโอไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก อ๋อใช่ใช่อันนี้ของถ้าเราตั้งไว้อยู่แล้วไม่เป็นไรเขาจะตั้งให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเปิดสร้างรายได้เราต้องไปกดเปิดเองนะจ๊ะ จะมีให้กดก็คือตั้งค่าตรงปุ่มตั้งค่าสูงสุดน่ะ น้องพัชชา อันล่างสุดเลย จะมีคำว่าตั้งค่าสูงสุดนั่นแหละจิ้มไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้เรา มีอะไรล่ะแชทไลน์แล้วก็จะมีเปิดสร้างรายได้ แล้วก็เลื่อนเปิดสร้างรายได้ปุ่มเดียวพอค่ะ เป็นอันว่าจบสิ้นกระบวน แล้วเวลาเราไลฟ์นี่ เดี๋ยวก็มีนั่นเอง บางทีเรามองไม่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่าเวลาเรากดเปิดหน้าถัดไปมันตัวคำว่าถัดไปมันจะบังเรา เราก็ให้กดเลื่อนนิดนึงแล้วก็จะเห็นว่าตั้งค่าสูงสุดมันจะอยู่บรรทัดสุดท้ายเลยจ้ะ แล้วก็ตอนนี้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาตั้งออกมาให้เราสามารถ ถ่ายรูปหน้าปกลงเองได้เลย โดยไม่ต้องใช้เครื่องอื่น ในเครื่องเดียวกันนี่เลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไลฟ์เด้อ นี่เดี๋ยวนี้ลูกเล่นของพี่เขามีให้เราเยอะค่ะ นู่นจ้าดอกไม้บานแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพอสายนิดนึงดอกไม้จะบานจ้า แล้วก็จะมี วันนั้นน้องเขาถามว่าใช่ดอกบัวดินไหมพี่พิมพ์ไม่แน่ใจเพราะพี่พิมพ์ไม่เคยเห็นดอกบัวดินบ้านเรานะ <laughs> พี่พิมพ์เป็นอะไรที่แบบว่าอยู่บ้านเราพี่พิมพ์ยังไปเที่ยวไม่ทั่วเลยจ้า ดอกไม้บ้านเราพี่พิมยังรู้จักไม่หมดเลยนะคะ ถ้าถามว่าดอกบัวดิน เอ๊ะพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้เรียกดอกบัวดิน เขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นชื่อภาษาฝรั่งวันนั้นพี่สุกกายแกก็เอาลงทีหนึ่งแล้ว นี่นางก็ชอบตากแดดค่ะ นางอาบแดดค่ะ <laughs> น้องเหมียวอาบแดดค่ะ ถ้าเวลาหน้าร้อนพี่พิมพ์ก็จะไปนั่งอยู่ข้างนอกนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวปิดเครื่อง ซักผ้าแป๊บหนึ่งก็จะดังปี้ลีปี้ลี ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you so much Thank you everyone นะคะ ก็มาดันค่ะ ดันแต่ว่าดันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เมื่อวานนี้พี่พิมพ์ก็เมื่อเช้านี้ก็มีมาดันอยู่นะคะ แต่ต้องอยู่กับที่เนาะ เดินมากนางก็ปวดหัว ก็ นี่แหละค่ะ วันนี้อากาศดีแล้วก็เลยคุยกันเรื่องนี่แหละค่ะ เรื่องบ้านนี่แหละค่ะว่าถ้าเราไม่บอกเขาหมดก็ จะเป็นผลดีกับเรานะคะ น่าตื่นเต้นค่ะ น่าตื่นเต้น ตื่นเต้นไรหลานแบงค์ ซิลเวอร์ <laughs> ตอบแล้วนะ ขอบคุณค่ะพ่อพร ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you very much for around the world นะคะ Thank you so much for watching my channel นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุก love ตอนนี้ก็นี่แหละ จะเหลือแต่เราๆนี่แหละ <laughs> สายดันก็จะมาแค่แมบๆนะคะ สายดันจะมาเป็นบางช่วง วันนี้ก็จะเก็บนั่นแหละค่ะ ว่าจะเก็บ1ชั่วโมงนะคะ เมื่อเช้านี้ล่อไปแล้ว20 นาทีกับ22 ครั้งมั้งไม่แน่ใจ เมื่อเช้าขึ้นบ่อยนะคะเดี๋ยวนี้